โรงเรียนบ้านขวาวโค้งขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินการปฏิบัติราชการ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 2 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านขวาวโค้งเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 113 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน โดยการนำของผู้อำนวยการปราณี นามสว่าง โรงเรียนขออนุญาตนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติราชการในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ดังนี้ การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนจัดทำแผนและพัฒนาหลักสูตรที่มีความเหมาะสมกับท้องถิ่น โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโดยรวมอยู่ในระดับดีมาก นักเรียนระดับปฐมวัยมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้านในระดับดีมาก และมีการส่งเสริมพัฒนาการโดยใช้กิจกรรมวิทยาศาสตร์ ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ครูรู้หลักสูตร รู้เป้าหมายการจัดการศึกษา มีแผนการสอน จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมลายมืองามตามแบบขวาวโค้ง กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมเที่ยงวันหรรษา กิจกรรมสวดมนต์สุดสัปดาห์ กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ มีการพัฒนาและส่งเสริมให้ครูและนักเรียนใช้แหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา ผู้เรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติจริงในกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการจับผ้า การเลี้ยงจิ้งหรีด การปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ การทำขนม การทำนา การเลี้ยงปลา โรงเรียนจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สัปดาห์ละ 1 ครั้ง ทุกวันพุธ ในเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา โรงเรียนมีกิจกรรมพัฒนานักเรียนทุกระดับชั้น ให้อ่านออกเขียนได้ โดยนำหลักการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สมองเป็นฐาน และการเรียนรู้แบบบูรณาการ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดแหล่งเรียนรู้แบบผสมผสานตามแนวพระราชดำริ ขึ้นในบริเวณโรงเรียนอย่างเป็นระบบ เช่น การทำโซนเศรษฐกิจพอเพียง การทำนา การปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ เป็นต้น บริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านขวาวโค้ง ได้จัดทำแผนกลยุทธ์ เข้าสู่แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณอย่างโปร่งใส มีระบบจัดการที่ดี อยู่ในกรอบวงเงินงบประมาณที่โรงเรียนได้รับการจัดสรร มีความชัดเจน โปร่งใส ตรวจสอบได้ทุกงบประมาณ การดำเนินการโรงเรียนปฏิบัติงานตามระเบียบของทางราชการ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดต่อการจัดการศึกษา สามารถติดตาม ตรวจสอบ และประเมินความสำเร็จได้ การบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้พัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยวิธีการที่หลากหลาย เช่น ครูและผู้บริหารได้เข้ารับการอบรมการประกันคุณภาพภายนอก และอบรมตามสายงานที่รับผิดชอบ มีการทำ PLC การเรียนการสอนแบบโฟนิก การทำ PLC กีฬาสีภายใน ผู้บริหารเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการทำ PLC ของเครือข่าย และได้รับการอบรมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการประเมินภายใน ครูมีการพัฒนาโดยการอบรมออนไลน์ 100% จัดระบบจัดภาระงานให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามความเหมาะสม ตามความถนัด ความสามารถ และความสมัครใจของบุคลากร มีการประชุมสรุปผลการปฏิบัติงานร่วมกัน ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ทุกวันอังคารของสัปดาห์ บริหารงานทั่วไป โรงเรียนจัดการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคนโดยเท่าเทียมกัน ตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และยุทธศาสตร์ของโรงเรียน โดยคำนึงถึงความสามารถ และความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยศึกษานักเรียนรายบุคคล ปรับปรุงอาคารเรียน จัดบริบทภายในสถานศึกษา และปรับปรุงห้องเรียนคุณภาพ ให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน มีการประสานความร่วมมือกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชน ความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ เป็นคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์พนักงานราชการ ตามคำสั่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เป็นคณะกรรมการการดำเนินการจัดอบรม เป็นวิทยากรในการให้ความรู้เรื่องการจัดกิจกรรม PLC ในการพัฒนาครูเครือข่ายชุมพลบุรี 2 ได้รับบริจาคขนมจากพี่ๆ ศิษย์เก่า คุณสราวุธ วงศ์สุนทร คุณสุวรรณี วงศ์ทอง และคุณวชิรา แสนรส ได้รับบริจาคเจลล้างมือจากหน่วยงาน และผู้ปกครองนักเรียน เช่น นายชาตรี ปานทอง ปลัดอำเภอชุมพลบุรี มอบหน้ากากอนามัยจำนวน 200 ชิ้น คุณอัษฎาวุธ หัวดอน ผู้ปกครองนักเรียนชั้น ป.1 กิ่งกาชาดจังหวัดสุรินทร์ มอบหน้ากากอนามัยจำนวน 300 ชิ้น บริษัทอนันต์ซูเปอร์สโตร์ บริษัทคีเนติกประเทศไทย มอบสบู่ล้างมือและแอลกอฮอล์จำนวน 100 ชิ้น บริจาคเครื่องวัดไข้จากเทศบาลตำบลนาหนองไผ่ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และนักเรียน นางปราณี นามสว่าง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ในการประกวดนวัตกรรมการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การบริหารสถานศึกษา ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และได้ไปนำเสนอ Best Practice เรื่อง ปลูกสำนึกสุจริต จากครูสู่ผู้เรียน ด้วยกระบวนการวิจัยปฏิบัติการ ระดับภาค ได้รับรางวัลอยู่ในระดับดีเยี่ยม ส.พกา พันลุลลี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับเหรียญทอง ในการประกวดนวัตกรรมการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ To be the first ครูผู้สอนกลุ่มสาระภาษาไทย นางสาวพัลดา ภาสดา ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ระดับเครือข่าย ในการประกวดห้องเรียนคุณภาพ และได้รับรางวัลอันดับที่ 3 ในระดับอำเภอชุมพลบุรี เรียนได้ส่งประกวดห้องเรียนคุณภาพ ระดับเครือข่าย และระดับอำเภอ ผลการประกวดระดับประถมวัย ได้อันดับที่ 4 ของเครือข่าย ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ได้อันดับที่ 4 ของเครือข่าย และระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ได้รับรางวัลลำดับที่ 1 ของเครือข่าย และเป็นตัวแทนไปแข่งในระดับอำเภอ ได้อันดับที่ 3 ของระดับอำเภอชุมพลบุรี โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาสร้างเสริมสุขภาวะ ด้วยกระบวนการพัฒนาคุณธรรมต้นแบบ โครงการสร้างเสริมสุขภาวะด้วยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม จังหวัดสุรินทร์ ได้ลำดับที่ 4 ของระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นตัวแทนไปเสนองานระดับจังหวัด ที่สุดนี้ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติราชการ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ที่ให้เกียรติมาประเมินโรงเรียนบ้านขวาวโค้งในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ